หก วิธีในการชะลอความแก่ความเสื่อมของเซลล์นะครับ อันที่หนึ่งเลยอาหารสำคัญที่สุดง่ายๆเลยกินน้อยแก่ช้าเสื่อมช้ากินมากแก่มากเสื่อมเร็วหมอแนะนำให้เน้นทานพืชเป็นหลักทานพืชให้มันเยอะหน่อยทานเนื้อสัตว์ให้มันลดลงโดยเฉพาะสัตว์เนื้อแดงเนื้อวัวเนื้อหมูต่างๆเนี่ยพยายามทานอาหารสดๆไม่ผ่านการแปรรูปโดยเฉพาะเนื้อสัตว์แปรรูปไส้กรอกหมูแฮมเบคอนต่างๆเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งเช่นกันนะครับขนมปังอย่างเงี้ยหลายคนไม่รู้ว่าขนมปังเป็นอาหารแปรรูปเวลาของมันแปรรูปมาเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าใส่สารเคมีอะไรลงไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยทานของที่มันไม่ผ่านการแปรรูปเลยดีที่สุดต่อมาเนี่ยก็คือขอให้ผ่านความร้อนให้น้อยจะทำให้คุณค่าอาหารคงอยู่มากเวลาเราทานผักพยายามทานหลักๆสีนะทานทุกวันได้เลยยิ่งดีผักสีที่ให้ประโยชน์เยอะนะคือพวกสีม่วงสีแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับขอเน้นอีกอย่างด้วยคือเรื่องของการทำ ไอ เอฟ ไอ เอฟ เนี่ยมีประโยชน์มากๆมีผลเรื่องของอายุยืนยาวเนี่ยค่อนข้างดีมากข้อที่สองสำคัญรองมาคือ